คำเตือนการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ อ้าวอัดแล้วเหรอ <laughs> สวัสดีค่ะ พบกับดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee ดนตรีไพ่หัวใจแห่งสุขแห่งนี้เลยนะคะ ทาง YouTube Channel Aum Tharinee นะคะสำหรับ topic ในวันนี้นะคะ เราจะมาดูกันเรื่องของเรื่องราวดีๆใน 3 วันนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเปิดคลิปนี้มาตอนไหนก็แล้วแต่นะคะ มาดูกันว่าเรื่องราวดีๆใน 3 วันนี้เนี่ยที่คุณจะได้พบประสบเจอคืออะไรนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มสับไพ่กันเลยดีกว่านะคะ เรื่องราวดีๆใน 3 วันนี้ที่คนดูคลิปนี้จะได้พบประสบเจอคืออะไร ชึบ น่าจะเป็นความท้าทายนะคะ Two of Swords นะคะ ความท้าทายนะคะที่คุณจะได้เจอนะคะ มันจะทำให้คุณเก่งขึ้น ทำให้คุณมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ทำให้คุณ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีประสบการณ์ในชีวิตมากขึ้นนะคะ หรือเป็นไปได้ว่าคนที่มาดูคลิปนี้เนี่ย หลายๆคนเนี่ยอาจจะกำลัง มีความรู้สึกกังวลเกี่ยวกับอนาคตหรือจะต้องทำอะไรบางอย่างแล้วมีความกลัวกังวลเกิดขึ้นในจิตใจคุณนะคะเดี๋ยวขอดูพลังงานภาพรวมของคุณอีกนิดนึง นะคะ คนที่มาดูคลิปนี้นะคะ ว่าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกอย่างไรหรือเป็นอย่างไรบ้าง คุณน่าจะคาดหวังอยากจะ มีความมั่นคงในเรื่องของการเงิน หรืออยากจะให้มีคนเนี่ยมาช่วยเหลือคุณนะ เขาเรียกอะไรอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือหรือสนับสนุนคุณในเรื่องของการเงินนะคะ หรือความมั่นคงให้กับชีวิตคุณนะคะ แล้วคุณก็กำลังอยากจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ คืออาจจะเป็นขั้นตอนเริ่มต้นของการศึกษาเรียนรู้ อาจจะเป็นธุรกิจหรือการงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณกำลังศึกษาเรียนรู้มัน คุณกำลัง คือคุณเป็นคนที่ตั้งใจใฝ่หาความรู้อยู่แล้วนะคะกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆอยู่แล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้มันเป็น จุดเริ่มต้นนะคะที่คุณจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ศึกษาอะไรใหม่ๆงานใหม่ๆหรือโครงการใหม่ๆหรือธุรกิจใหม่ๆที่คุณกำลังจะเริ่มทำหรือคุณอาจจะเริ่มแล้วกำลังเรียนรู้กับมันอยู่นะคะ มาดูกันค่ะว่า เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณใน3วันนี้คืออะไร เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณใน3วันนี้คืออะไร ชึบ อาจจะเป็นการ Four of Swords นะคะอาจจะเป็นการได้พักผ่อนนะคะนี่คือเรื่องราวดีๆของคุณนะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะทำสิ่งต่างๆมา เยอะแยะมากมายอาจจะแบบ ทำงานหนักหรือว่า ใช้พลังงานไปเยอะกับการทำงานหรือการทำสิ่งต่างๆนะคะใน3วันนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาดีที่คุณจะได้พักบ้างแล้ว ได้หายใจหายคอบ้างแล้วนะคะนี่คือเรื่องราวดีๆของคุณนะคะอ่ะเรื่องราวดีๆอะไรที่จะเกิดขึ้นอีกใน3วันนี้สำหรับคนที่มาดู คลิปนี้นะคะJustice นะคะเรื่องราวดีๆของคุณอีกอย่างหนึ่งคือมันอาจจะมีอะไรบางอย่างมาให้คุณเนี่ยได้คิดได้ตัดสินใจนะคะอาจจะมี choice ทางเลือกอะไรบางอย่างให้คุณเนี่ย คือเหมือนกับมีทางเลือกนู่นนี่นั่นมาให้คุณได้เลือกได้ตัดสินใจนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีแสงสว่างมีทางออกกับเรื่องที่คุณ อาจจะกำลังเกิดขึ้นกับคุณนะอาจจะมีคนมาตัดสินใจให้มีคนมา เคาะว่าคุณควรจะต้องทำอะไรอย่างไรแบบไหนนะคะคือมีคนมาช่วยตัดสินใจหรือตัวคุณเองเนี่ยอาจจะ มีเรื่องที่ ได้เลือกได้ตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของคุณใน3วันนี้นะคะ อะไรอีกที่เป็นเรื่องราวดีๆใน3วันนี้ที่คนที่เปิดมาดูคลิปนี้ จะได้เจอ น่าจะเป็นการได้ฝึก Five of Wands นะคะคุณน่าจะได้ฝึกในการที่จะเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ1ผู้ฟังที่ดี2มีทักษะในเรื่องของการเจรจาสื่อสารต่อรองเนื่องจากว่ามันจะมีคนที่จะต้องมาพูดคุยหรือว่าเจรจากับคุณเนี่ยเยอะแยะมากมายซึ่งแน่นอนว่าต่างคนต่างก็มีความคิดเห็นเป็นของตัวเองต่างคนก็ต่างอยากจะพูดในเรื่องราวของตัวเอง นี่อาจจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะ ได้ฝึกให้คุณได้ฟังนะคะฟังผู้อื่น นะคะรับฟังผู้อื่น1นะคะ2ได้ฝึกในการพัฒนาทักษะในการสื่อสารของตัวเองพูดอย่างไรนะคะที่จะ ที่จะสามารถ ได้บอกความต้องการของตัวเองโดยที่แบบว่ายัง เคารพในความคิดเห็นของผู้อื่นอยู่นะคะนี่ก็อาจจะเป็นเรื่องราวดีๆที่คุณจะได้ฝึกในเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของการรับฟังให้มากนะคะในการ ฝึกในการ ควบคุมในการคิดก่อนที่จะพูดก่อนที่จะทำอะไรต่างๆนะคะอะไรอีกที่จะเป็นสิ่งดีๆหรือเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นใน3วันนี้นะคะKnight of Cups นะคะ จะบอกว่าความสำเร็จนะคะมันรออยู่ข้างหน้าจะบอกว่า ใน3วันนี้เนี่ยเป็นไปได้ว่าคุณกำลังเดินทางเข้าสู่ความสำเร็จนะคะในสิ่งที่คุณหวังคุณฝันคุณตั้งใจคุณอยากจะไปให้ถึงนะคะเป้าหมายของคุณต่างๆเนี่ยมันกำลังใกล้ถึงความจริงเข้าไปทุกทีแล้วแล้วคุณก็ ถ้าคุณอยากให้มันสำเร็จ เร็วขึ้นคุณอาจจะต้อง เริ่มวิ่งนะคะคือปกติคุณอาจจะค่อยๆเดินเนี่ยคุณอาจจะเริ่มวิ่งนะคะวิ่งด้วยแบบก้าวให้ยาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเร่งทำให้มัน เร็วขึ้นมากขึ้นนะคะความสำเร็จอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วหรือเป็นไปได้ว่าอาจจะมีคนนำสิ่งดีๆนำเรื่องราวดีๆนำข่าวดีๆมาบอกคุณก็ได้นะคะใน3วันนี้อ่ะ เรื่องราวดีๆอะไรอีกที่จะเกิดขึ้นกับคุณใน3วันนี้ Queen of Cups นะคะเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนี่ก็คือมันจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นในชีวิตคุณนี่แหละนะคะจะมีเรื่องราวดีๆมีความมั่นคงมีความมั่งคั่งเกิดขึ้นในชีวิตคุณและแน่นอนว่าหลายๆคนอาจจะมีดวงนารีอุปถัมภ์นะคะใครที่กำลังติดขัดในส่วนใดก็แล้วแต่จะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูคอยช่วยเหลือนะคะจนคุณเนี่ยสามารถผ่านพ้นช่วงเวลาต่างๆแล้วก็ประสบความสำเร็จไปได้ ไปกันต่อนะคะเรื่องราวดีๆอะไรอีกที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะมาดูกันเลย โอ้โหเห็นไหมคะบอกแล้วจะมี choice มีทางเลือกอะไรต่างๆมาให้คุณเลือกนะคะเป็นไปได้ว่าไม่ว่าคุณจะทำงานทำการหรือว่าจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะมันจะมี choice มีทางเลือกมาให้คุณได้เลือกสรร นะคะสิ่งที่คุณฝันคุณหวังคุณเลือกได้เลยว่าคุณอยากจะเป็นแบบไหนอยากจะใช้ชีวิตยังไงนะคะนี่ก็คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ที่เป็นเรื่องราวดีๆใน3วันนี้นะคะที่คุณจะได้พบประสบเจอนะคะเป็นแบบ random นะคะไม่ว่าคุณจะเปิดมาเจอคลิปนี้ในช่วงเวลาใดก็แล้วแต่นะคะนี่ก็คือไพ่ของคุณนั่นเองนะคะ ตามธรรมเนียมนะคะเราจะเปิดไพ่พิเศษให้กับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตนะคะแล้วก็เป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางในการใช้ชีวิต ให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างเบิกบานมีความสุขแล้วก็ทรงพลังด้วยนะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนั่นก็คือ If there's no destination will you come with me นะคะ ถ้ามันไม่มีเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ยคุณจะมากับฉันไหม มันอาจจะเป็นเรื่องของ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนั่นก็คือ ชีวิตบางทีมันอาจจะไม่ใช่ว่า จะต้องมานั่ง เขาบอกว่าชีวิตอาจจะไม่ใช่การค้นหา ว่าตัวเองจะต้องเป็นอะไรนะแต่มันอาจจะเป็นการสร้างตัวเองขึ้นมาว่าเราจะเป็นอะไรเพราะฉะนั้นการเดินทางบางทีมันอาจจะ บางคนอาจจะกำลังค้นหาตัวเองว่าเอ้ย เราจะต้องเป็นอะไรเราจะ ต้องไปทางไหนนะคะ อันนี้มันอาจจะทำให้กดดันชีวิตตัวเองมากมากเกินไปบางทีมันอาจจะเป็นการสร้างตัวเองก็ได้นะคะว่าเราอยากจะเป็นอะไรล่ะเราอยากจะมีชีวิตแบบไหนเราก็ เอาตัวเองไปอยู่ กับสิ่งแวดล้อม แบบนั้นนะเราใช้ชีวิตแบบนั้นนั่นเองนะคะนี่ก็คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณนะคะ อีกหนึ่งใบค่ะ เพื่อเป็น แนวทางการใช้ชีวิตอย่างแฮปปี้มีความสุขจากสำหรับ happiness นี้นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคนที่มาดูคลิปนี้นั่นก็คือ higher self นะคะตัวตนที่แท้จริงนะคะจู่ๆถ้าคุณเห็นตัวเลข 11 11 พบคำตอบที่สงสัยในหนังสือ มีความฝันดีๆหรือคุณอาจเกิดความรู้สึกที่เปลี่ยนไป ร่าเริงขึ้นเปี่ยมรักมากขึ้นนั่นหมายความว่าคุณได้รับการสื่อสารจากตัวตนภายในของคุณ จงฟังและรู้สึกถึง higher self ของคุณที่รอคอยให้คุณหันกลับมาค้นหาให้พบภายในตัวคุณเอง สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือ บางครั้งบางทีเราใช้ชีวิตนะเราอาจจะ มีความ จากที่เคยรู้สึกบางทีมันจะมีเสียงข้างในของเราที่แบบว่า มากดดันตัวเราเองบ้างหรือว่า เกิดข้อสงสัยอะไรบางอย่างในชีวิต ทันทีที่คุณรู้สึกร่าเริงขึ้น รู้สึก มีความรักมีความสบายใจในตัวตนมากขึ้นนั่นแหละนะคะทันทีที่มีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยให้คุณเนี่ย สื่อสารกับภายในตัวเองเลยนะคะให้ฟังนะคะให้ฟังแล้วก็ รับรู้เลยว่าเอ้ยเรากำลังรู้สึกยังไงกับตัวเองเช่นบางที บางครั้งบางวันเราอาจจะรู้สึกโอ้ยฉันแฮปปี้จังเลยฉันมีความสุขจังเลยเฮ้ย ถ้าเวลานี้ที่คุณรู้สึกแฮปปี้มีความสุขคุณคุยกับตัวเองเลยเฮ้ย คุณรับพลังงานดีๆแบบนี้จากตัวเองทันทีเลยนะคะว่าเอ้ยฉันมีความสุข ฉันมีความสุขจังเลยที่ฉันทำอะไรสำเร็จ ฉัน ฉันมีความสุขจังเลยที่ฉันได้กินของอร่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่ก็คือแบบให้สื่อสารกับตัวเองให้รับความรู้สึกคือมันเหมือนกับเป็นการรับพลังงานดีๆให้กับตัวเองใส่เข้ามาในชีวิตของตัวเองนั่นเองนะคะนี่ก็คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกอ่ะ สุดท้ายค่ะมาดูกันว่า สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเพื่อให้คุณได้มีแนวทางในการใช้ชีวิตอย่างเบิกบานแล้วก็มีความสุข แล้วก็ทรงพลังนั้น ไพ่อยากจะบอกอะไรเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตให้กับคุณคนที่มาดู ไพ่คลิปนี้นะคะ และไพ่ที่คุณได้นั่นก็คือ เห็นใจตัวเองบ้างไหม เห็นใจตัวเองบ้างไหม <laughs> ถ้าใจของเราดีเราก็มองเห็นโลกนี้ดีถ้าใจของเราไม่ดีเราก็มองโลกในทางไม่ดีถ้าใจของเราไม่เกิด เราก็มองเห็นโลกนี้เป็นของว่างไม่มีอะไร ถึงภายนอกจะดีหรือไม่ดีใจของเราก็ไม่เกิด เราเลือกเอาเฉพาะส่วนที่ดีๆส่วนไหนไม่ดีเราก็อย่าเอามาใส่ใจ จากพระอาจารย์สำราญธรรมธุโรนะคะหลวงพ่อกล้วย อ่ะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือ เมื่อใดก็ตามที่เรามีใจที่ บริสุทธิ์ผ่องใสเบิกบานนะคะเราก็จะมองเห็นโลกใบนี้มันดี แต่ถ้าเกิดใจเราขุ่นมัวนะคะเราก็อาจจะมองมันไม่ดีนะคะ แต่ถ้าใจของเรามันไม่มีอะไรเลยเราก็มองโลกนี้มันแบบว่างเปล่าไม่มีอะไรเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าข้างนอกจะดีไม่ดียังไงใจเรามันไม่มีอะไรมันโล่งๆมันก็โล่งๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ให้เราดูใจของเรานะคะว่าใจเรากำลังจะเป็นยังไง นะคะแล้วก็ ให้เราเนี่ยเลือกเอาเฉพาะส่วนดีๆมาใส่ใจนั่นหมายความว่าเลือกเสพ เลือกรับเฉพาะสิ่งดีๆมาใส่ในใจเรานะคะอะไรที่เป็นสิ่งดีๆอะไรที่เป็นพลังงานดีๆอะไรเป็น คำพูดดีๆนะคะให้เอามาใส่ใจส่วนอะไรที่มันเป็นคำพูดไม่ดีเป็นพลังงานไม่ดี เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะเป็นคำพูดในเชิงที่ทำให้รู้สึกไม่ดีอ่ะ ก็ตัดมันออกไปนะคะตัดมันออกไป อย่าเก็บมาเพราะว่าใจของเราเนี่ยมันเหมือน ซอฟต์แวร์เป็นเซิร์ฟเวอร์เป็นอะไรอ่ะ เป็น external เป็นสิ่งที่มันรวบรวมจัดเก็บอะนะคะทันทีที่เราเสพสิ่งดีๆรับสิ่งดีๆรับพลังงานดีๆสิ่งเหล่านี้มันเก็บมาอยู่ในตัวเรา พอเรารับพลังงานดีๆมาเยอะๆเราก็ส่งออกพลังดีๆไปเยอะๆแต่ถ้าเกิดทันทีที่เรารับสิ่งไม่ดีเข้ามารับแต่คำพูดไม่ดีเข้ามารับ สื่อ คำพูดสิ่งแวดล้อมอะไรที่ไม่ดีเข้ามาในตัวเรานะ ข้างในเราก็จะมีแต่ เหมือนรถขยะ ที่เก็บแต่ขยะถูกไหมพอเก็บขยะเยอะๆเป็นไงกลิ่นมันก็ คือมันไปไหนไม่ได้กลิ่นมันก็ส่งออกมามันก็จะมีกลิ่นเหม็นออกมาถูกไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราอยากจะ เก็บพลังงานดีๆอยากจะให้ตัวเราหอมเพราะฉะนั้นเราควรจะเก็บ ดอกไม้เข้ามาในใจเราเก็บดอกไม้เก็บสิ่งหอมๆเข้ามาใน ตัวเรานะตัวเรามันก็จะมีกลิ่นหอมนะคะแล้วก็มีพลังงานดีๆเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ และใจเรามันก็จะดีข้างในเราดี มันก็ส่งไปถึงความคิดความรู้สึกอะไรต่างๆที่มันดีแล้วก็ ชีวิตเราก็จะดีแล้วก็จะมีความสุขได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะนี่ก็คือภาพรวมของ ดวงชะตาพาเพลินในวันนี้นะคะเป็น เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณใน3วันนี้นะคะหวังว่าไพ่ เซตนี้นะคะคลิปนี้เนี่ยจะสร้างพลังกำลังใจดีๆให้กับคนที่มาดูคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งๆกด see first ให้กับทุก แฟนเพจนะคะเลยไม่ว่าจะเป็น Aum Tharinee คิดบวกชีวิตบวก Aum Tharinee ดนตรีไพ่หัวใจแห่งสุขนะคะIntro Family บอลหญิงพลังหญิงนะคะ YouTube Channel Aum Tharinee แล้วก็ TikTok อ้ำ _Tharinee เปลี่ยนเป็น underscore ขีดเดียวแล้วนะคะเพื่อความง่ายนะอ้ำ _Tharinee นั่นเองนะคะก็สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมีสติแล้วก็ทรงพลังนะคะขอให้เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณ และมีชีวิตที่ดีมีคุณค่าทรงพลังและก็มีความสุขนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย